สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับผม ผมก็น้าชายนะครับผม ฟิชชิ่ง อินดี้นะครับผม วันนี้ก็จะพามาหมายคลองนะผม หมายคลองแถวบ้านอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะผม แต่ว่าวันนี้ความสิทธิพิเศษก็คือช่วงนี้น้ำป่ามันหลากนะครับ น้ำมันมานะผม ก็น้ำก็เต็มตลิ่งนะผม แต่นี้หมายนี้เราก็ยังไม่เคยมานะ เราก็ขี่เลาะมาเรื่อยๆ ก็รอยมีไม้มีอะไรค้ำอยู่ แล้วก็พอเห็นตัวขึ้นอยู่นะผม เดี๋ยววันนี้เราจะลองมาเช็คกันดูว่าหมายตรงเนี้ยมันจะมีตัวมีปลาหรือเปล่านะผม ก็อย่างว่านะผม เราหากินตามธรรมชาติ เราก็ต้องลองไปเรื่อยคำหาไปเรื่อยครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูมาพักผ่อนกันเลยนะผม วันนี้วันหยุด เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันดูว่าวันนี้เราจะทำได้ปลามาทำกับข้าวหรือเปล่า หรือว่าเราจะแห้ว หรือว่าจะได้ย้ายกี่หมายก็ลองดูก่อนแล้วกันนะผม เดี๋ยววันนี้จะพาพี่ๆน้าๆลงช่องนี้ก่อนสักแป๊บหนึ่ง โอเคครับผม ก็วันนี้ก็สายมากแล้วผม วันนี้ก็8 โมงแล้วนะ กว่าจะมาถึงกว่าจะขี่รถหาดูหมายก็มันเหมือนกับว่าน้ำมัน เหมือนกันก็เหมือนกับนิ่งๆครับผมปลามันไม่ค่อยขึ้นก็เลยหาจุดลงไม่ได้ ก็เลยลองมาจุดนี้ดูเห็นน้ำมันขึ้น แล้วก็สวยๆมีป่ามีหญ้าจุดที่ผมมองนะฝั่งนู้นมันจะเป็นหญ้าอาจจะมีปลาซุกตัวอยู่ก็ได้ ผมก็เลยลองมาลงดู โอเค เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยผม โอ้ยมาอยู่นะทุกคนนี่ครับ ยังเตรียมของไม่เสร็จเลยครับผมเนี่ย ยังลงได้ไม่กี่คันเองนะตอนแรกเห็นน้ำนิ่งๆนึกว่าจะเงียบซะแล้วอาย มาเร็วครับผมโอเคอย่างเงี้ยมีลุ้นครับผมมีลุ้นของใหญ่นะครับผมมา เดี๋ยวเราจะดูว่าวันนี้เราจะประสบผลสำเร็จหรือเปล่านะผม ลุย ก็โอเคครับผม ก็ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็ลงทั้งหมด6คันก่อนนะครับผมปกติเราจะมี7ประจันบานนะแต่นี่เราจะเอาไว้1คันไว้ดูเชิงก่อนนะครับผม ก็เมื่อกี้ที่ตีไปก็มีมาตะเพียนมา1แต้มแล้วนะผมช่วงกำลังจัดเบ็ดก็ตอนนี้ก็ตีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ตอนนี้เวลานี่ครับผม เห็นไหม แสงมันส่อง 8:42 นาทีครับผม ก็โอเคเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์หมายนี้ว่ามีตัวหรือเปล่านะสักประมาณสักครึ่งวันนะผม ก็เดี๋ยวเรามาพักผ่อนมาลุ้นมาตามลุ้นตามเชียร์ไปด้วยกันเลยครับผมไปลุย เฮ้ย เอาละ บอยู่บอยู่ ช้าไป <laughs> ช้าไปก้าวหนึ่ง แต่ก็ถือว่ามาเล่นอยู่ ดึงคันโยกเลยครับท่านผู้ชมน่าจะเห็นอยู่แล้วเมื่อกี้ สายมันตึงๆหย่อนๆแต่ไม่อยู่ครับผม ก็กินไป2รอบนะไม่อยู่2รอบแล้วนะโอเค เรามาลุ้นดูว่าวันนี้เราจะได้ย้ายหมายหรือว่าเราจะหมานณจุดนี้นะผม ก็เช่นเดิมเช่นเคยครับถ้าผมเจอของใหญ่เดี๋ยวผมจะบอกพิกัดอีกทีนะผมตอนนี้เหมือนกับผมมาพิสูจน์หมายก่อนโอเค ลุ้นพักผ่อนไปด้วยกันครับผมไป เหมือนมีเล่นเหมือนมีเล่นครับคันนี้นะเหมือนจะเอาแล้วเหมือนจะเอาแล้วเดี๋ยวไปวัดกัน โอ้ย เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมนี่ ตะกกไซส์สวยๆมาอีกแล้วครับผม โอ้ยกินเบาๆเองนะครับผมไอเราก็นึกว่าปลาเล็ก ก็ใจเย็นดูอยู่โอ้โหไซส์สวยเลยนะครับผมนี่ครับ โอเค โอเค ก็ถือว่าพอมีตัวเข้านะไซส์สวยอย่างนี้เข้าก็ถือว่าโอเคหมายนี้เดี๋ยวผมจะ เฝ้าอยู่นี่แหละยังไงก็ถือว่ามีตัวแล้ว เดี๋ยวจะมาลุ้นดูว่าเราจะมีไซส์ใหญ่กว่านี้ไหมหรือว่าจะเข้าเยอะกว่านี้ไหมนะผมโอเคครับหมาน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 แต้มแรกมาแล้วมาเวลากี่โมงเดี๋ยวเอานาฬิกามาให้ดู นี่ครับผม อ่ะไม่เห็น นี่ครับผม แต้มแรกมาเวลา 10:11 น. 11 นาทีนะผม 10:11 นาทีนะผม นี่แต้มนี้ที่ว่าแต้มแรกคือแต้มแรกที่ตัวใหญ่นะผม เห็นดึงลักษณะนี้ประมาณ 2-3 รอบแล้วแต่วัดไม่อยู่ก็ถือว่าโอเคมีตัวเดี๋ยวเราจะลุ้นหมายนี้แหละครับผมทั้งวัน โอเคครับไป คันนี้นะครับผม ดึงครับคันนี้ดึงคันนี้ดึง โอเค อันนี้สร้อยนกเขาตัวเล็กครับผม โอเค ถือว่ามีแต้มนะครับผม ก็รู้สึกว่าช่วงนี้ 10 โมงปลาก็เข้ามาติดๆกันสองแต้มและคิดว่าเริ่มจะเข้าเหยื่อแล้วครับผม โอเคครับมาลุ้นกันต่อครับผม ยาวๆครับ เป็นเรื่องครับทุกท่าน เอ้ย ทำไงดีครับ เดี๋ยวต้องทำการตักขึ้นมา เดี๋ยวเสียดายนะ เดี๋ยวตักหน้าๆเอามาหุงใหม่นะผม โอเค ไม่เป็นไร ผิดพลาดกันได้ครับผม มันตื่นเต้นเกิน โคตรทรมานนะทุกคน ก็ถือมองซะว่าให้มัน มีความสุขแล้วกันนะครับผม อันนี้ก็ถือว่า ไหว้เจ้าที่เจ้าทางไปในตัวเลยแบ่งเจ้าที่เจ้าทางไปในตัวเลยนะผม อยู่ที่ไหนได้ถ้าเราทำใจมีความสุขมันก็มีความสุขนะผม ลุย ก็โอเคครับผมหลังจากที่เมื่อกี้พี่น้าเขามาลงตะข่ายนะผมเขาก็ลงด้านข้างสองข้างนะก็ถือว่าไม่เป็นไรครับผมต่างคนต่างทำมาหากินนะครับผมน้าเขาก็ไปแอบแอบแล้วก็ลงเสร็จเขาก็ขึ้นไปแล้ว ทีนี้จังหวะ ผมก็มองผมก็คิดว่าปลามันก็น่าจะเงียบสักหน่อยเนาะช่วงนี้ บางทีมันอาจจะตื่นนิดนึงก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว พอมันนิ่งๆเดี๋ยวปลามันออกหากินแล้วก็ปกติแล้วครับผม ก็เลยมีเวลาว่างก็เลยเอาปลามา ทอดดีกว่านะครับผม ทอดราดเกลือนะครับผม เอามา3 แต้มนะ มาเด้อครับมากินข้าว ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโอ้โห เหลืองน่ากินเลยครับกรอบโอ้โห ปลาสดๆทอดกรอบนะครับผม ข้าวครับผมนี่ครับผม ก็อย่าไปคิดอะไรมากนะผม เรามาทำงานมาต่างบ้านต่างเมืองมาอยู่ในเมืองแล้วมีหมายตกปลามีหมายมานั่งพักชิวๆก็ถือว่าโอเคแล้วครับผมก็พี่ๆนะถ้าไม่รู้จะไปออกหมายไหนไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงก็ทักมาหาผมได้นะผม ผมก็จะสะดวกพาพักแถวปทุมแถวอะไรเนี่ยผมแถวชานเมือง ก็เรา ไม่ต้องไปถึงบ้านนอกเราก็ได้นะ เราทำงานแล้วเราวันหยุดเราก็สามารถที่จะมาพักผ่อนอย่างนี้ได้นะผม โดยที่ว่า เปลี่ยนบรรยากาศนะบางทีเราทำงานเหน็ดเหนื่อยอยู่ในเมือง ก็โอเคครับ เหนื่อยท้อแต่ก็สู้นะผมเป็นกำลังใจให้พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมนี่มา ลุยกินข้าวกัน ก็อย่าพึ่งนะความหมานของเรา เดี๋ยวเราจะไม่เกิดความหมานนะผมเราต้อง แบ่งเจ้าที่เจ้าทางก่อน สาธุมาเด้อเจ้าที่เจ้าทางปู่ย่าตายายวันนี้ลูกหลานก็มาทำมาหากินอยู่ตรงนี้นะมาหาตกปลามาหากับข้าวกินนะครับผมมาหาพักผ่อนขอให้ลูกหลานมันหมานเด้อเจอไซส์ใหญ่ๆบิ๊กๆเด้อสาธุมา โอเค หลักปฏิบัติเรานะต้องแบ่งเจ้าที่เจ้าทางด้วยตั้งแต่ปู่ย่าตายายเราสอนมาแล้ว กรอบอร่อยแค่หมักเกลืออย่างเดียวนะครับผม แล้วปลาสดด้วยเนื้อหวานด้วยครับ มาเด้อกินข้าวพี่ๆน้องๆ เดี๋ยว รอให้ดึงจังๆก่อนครับ โอ้โห แกแหทองครับผมมาแล้วครับผม โอเคครับ ก็รอบบ่ายหลังจากที่เรากินข้าวอิ่มก็พอจะเริ่มมีตัวมาตอดแล้วครับผมโอเคลุ้นช่วงบ่ายเราลุ้นไปอีกสักรอบครับผมไป โอเคครับ สวัสดีครับพี่ๆนะ ก็ตอนนี้จะบ่าย 3แล้วครับผม ก็บ่ายมาตั้งแต่กินข้าวเสร็จก็ตั้งแต่ที่ถ่ายตอนนั้นครับผม ตั้งแต่ที่ลงตะข่ายก็เงียบมาเลยครับผม ได้ปลาตะเพียนทองมาแต้มเดียว ก็คิดว่าเดี๋ยวกินกาแฟแก้วนี้หมด ก็จะขอปิดกล้องแล้วก็ลากลับบ้านนะผม โอเคครับ มากินกาแฟด้วยกัน ครับ สวัสดีครับพี่ๆนะ ก็คลิปนี้น่าจะจบแค่นี้นะครับผม วันนี้โดยสถานการณ์โดยประเมินแล้วก็ปลากินช่วงเช้านะครับผม ก็ช่วงบ่ายมาเที่ยงๆมาก็ไม่ค่อยเอานะครับผม ก็ถือว่าช่วงเช้าเราก็ผ่านพอได้กับข้าว แต่ก็ถือว่าวันนี้ก็ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่นะผม แต่ก็พอได้กับข้าวนะผม แล้วก็มีเหลือไปทำที่บ้าน ไป เดี๋ยวไปดูครับผม ว่ามันจะเหลือกี่แต้ม ไปดูผลงานครับ นี่ เหลืออยู่ 3 แต้มครับผม ก็มีตะโกกไซส์สวยๆหนึ่ง แล้วก็กระมังกับไอ้นี่นะครับผม สร้อยนกเขาครับผม นี่ ก็ถือว่าพอได้ไปทำกับข้าวนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอลาแค่นี้ครับผม ก็ถ้าพี่ๆน้าๆชอบ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดติดตามให้หน่อยนะครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย